คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง Bitcoin นะฮะที่มีโอกาสที่จะกลับตัวแล้วหรือยังนะครับผมก็ถือว่าวันนี้มีข้อมูลข่าวสารค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เอาคอยอย่าง Cake Binance Tron Gala นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้จัดเต็มอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับข้อมูลข่าวสารเนาะก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ กดไลค์ให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาเพื่อนๆไปดูที่ Fear and Greed Index ในขณะนี้กันก่อนเลยละกันนะครับก็เลยดูว่าช่วงนี้กลัวอยู่พอสมควรเนาะอยู่ที่ Extreme Fear เช่นเคยนะครับผม 13/100 เนาะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะก็เลยดูว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบย่ำอยู่ตรงนี้หรือว่า Extreme Fear มา ค่อนข้างนานมากๆแล้วนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเวลาที่ Bitcoin ยืนพื้นหรือว่าหลุมๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นช่วงที่คนกลัวทั้งตลาดนี่แหละเนาะแต่ก็ทั้งนั้นมันอาจที่จะมีหลุมในหลุมก็เป็นไปได้นะครับแต่ทั้งนี้ผมคิดว่า ช่วงที่มันเป็น downside หรือว่าโอกาสที่มันจะลงเนี่ยโอเคมันมีต่อนะแต่หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูเนาะเวลาที่ Extreme Fear เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่า ส่วนใหญ่นะครับผมส่วนใหญ่จะอยู่ล่างๆเนาะแล้วก็เวลาที่เป็นเลขตัวเดียวเนี่ยหรือว่าอย่างเช่นตอนปี 2020 เนาะตอนช่วงโควิดนะครับผมเลข 9 เลยนะฮะโอ้โหช่วงนั้นแบบ สุดขีดจริงๆนะฮะในช่วงนี้ก็อยู่ที่เรา13เนาะซึ่งก็ยังไม่ได้หนักเหมือนช่วงนั้นนะครับผมซึ่งก็อย่าให้มันหนักเหมือนช่วงนั้นเลยนะ <laughs> ยังไงก็ ขอให้การเขียวสัปดาห์นี้เป็นเขียวจริงๆนะครับทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของสภาพตลาดโดยรวมสำหรับตัว Market Cap โดยรวมในขณะนี้นะครับผมสำหรับโลกคริปโตเนาะก็เรียกได้ว่า ทำ pattern หรือว่า พฤติกรรมหรือว่า price action เนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับช่วงก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่าทุกครั้งก่อนที่จะขึ้นนะครับคือวันนี้คนดูก็ตาดีนะครับผมก็เรียกได้ว่าก่อนที่มันจะขึ้นทุกครั้งเนี่ยมันจะมี fake out หรือว่ามันจะมีการหลอกอยู่เรื่อยเลยนะครับผมอยู่เรื่อยเลยนะตอนปี 2016 ตอนนี้นะครับผมถ้าเราดูเห็นไหม ก็ fake ตกลงมานะครับผมตกลงมาจากกรอบสามเหลี่ยมแล้วนึกว่าจะไม่ไปแล้วนะฮะลงแล้วถูกต้องไหม กลับขึ้นไปได้นะฮะแล้วก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับผมรอบตอนปี 2020 ก็เช่นเดียวกันนะครับมี fake out ลงมาแล้วก็ขึ้นไปอันนี้เป็นช่วงโควิดนั่นแหละนั่นเองเนาะเราก็กลับขึ้นไปนะครับซึ่งครั้งนี้ มันก็ยับลงมาเหมือนกันนะครับผมในช่วงนี้เนาะแต่เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปหรือเปล่าแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครจะเอา safe ๆหน่อยก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อตรงล่างสุดก็ได้นะครับอาจที่จะรอให้มันกลับขึ้นไปเยอะแล้วๆสัก2 trillion อะไรแบบเนี้ยก็ ประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยก็ได้นะครับยังไงก็ตอนนี้มันอยู่ที่ราวๆ 1.3 กว่าถูกต้องไหมก็ยังไง รอให้มันไปสัก2กว่า trillion หรือว่า2ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับสภาพตลาดโดยรวมในโลกคริปโตก็ผมคิดว่าไม่สายเกินไปนะยังไงก็ระมัดระวังกันเอาไว้ด้วยนะครับผมรวมถึงถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลจากทางฟินโบเนาะช่วง ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมหรือว่าช่วงวัน2วันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆเนาะกว่า70 billion หรือว่า 70,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่า2ล้านล้านบาทนั่นแหละเนาะหลั่งไหลเข้าไปในโลกคริปโตนะครับผมก็บิตคอยยืน ที่ 30,000 ได้ยิ้มได้อยู่พอสมควรในช่วงนี้นะครับซึ่งนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลนะฮะ Bitcoin นะครับผมตอนนี้ทำ hanging man นะครับหรือว่าเป็น bearish pattern เอาขออภัยเป็น bearish candlestick มากเลยนะครับผมรู้ว่าเป็นชาร์ตที่ bearish เนาะอันนี้ผมแซวเล่นนะครับมันเป็นชาร์ต Bitcoin นี่แหละแต่มัน invert หรือว่ามันกลับด้านนั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็น hanging man หรือว่ามันไม่ได้เป็น hangman นะครับแต่มันเป็น invert bullish hammer นั่นเองนะครับผมก็เลยเรียกว่า เราปิดสัปดาห์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเมื่อวานนี้ถูกต้องไหมยิ้มได้อยู่พอสมควรนะครับก็ถือว่าเป็น pattern ที่ค่อนข้างยิ้มออกนะครับผมสำหรับตัว invert hammer นี้นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับตัว invert hammer เนี้ย มันก็คือหมายความว่า คือมีโอกาสที่จะ กลับตัวแล้วนะครับสมมติถ้าใคร ดูตำราหรือว่าร่ำเรียนกันมาก็จะประมาณแบบนี้เนาะแต่ก็ที่นั้นมันอาจจะ คือมันไม่มีอะไรแน่นอนนะสำหรับโลกคริปโตนะครับหรือว่าสำหรับโลกการลงทุนเนี่ยโอเคมันอาจจะเกิด invert hammer แต่มันก็อาจจะลงได้เช่นเดียวกันซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เรา ระมัดระวังหรือว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการ stop loss นะฮะยังไงหาจุดเข้าแล้วก็จุดออกเอาไว้ด้วยนะครับผมอารมณ์เหมือนเจมส์บอนด์เนาะเจมส์บอนด์จะไปลุยกับใครยังไงก็ต้องหา ทางหนีที่ไล่เอาไว้ก่อนนะฮะเวลาจะไปบุกใครอะไรแบบเนี้ย หาทางออกเอาไว้ด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับตัว invert hammer นะครับสำหรับ invert hammer เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของมี buy pressure เนาะได้เข้ามานะครับผมในการที่จะซื้อ สำหรับ ราคา Bitcoin นะให้มันกลับขึ้นไปถูกต้องไหมเป็นไส้แท่งวิกค่อนข้างยาวนะครับผมก่อนที่จะโดนตบลงมาเนาะแต่ก็ กระทิงก็ยังชนะอยู่นั่นเองสำหรับแท่งนี้นะครับก็เลยดูว่าเป็นแท่งที่10โอ้โหเรียกได้ว่าขอให้กลับตัวจริงๆนะฮะอันนี้ก็ลองดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับขอให้มันเป็นแบบนั้น ละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ผลสำรวจของ The Economist กันบ้างนะครับผมก็ 37% ของผู้ตอบแบบสอบถามเนาะอยากที่จะให้คริปโตนะครับถูกต้อง ตามกฎหมายในประเทศของตัวเองนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นการ survey นะครับผมราวๆสัก 3,000 คนเนาะซึ่งก็รวมอยู่หลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเนาะ UK นะครับผมฝรั่งเศส เกาหลีใต้แล้วก็ออสเตรเลียสิงคโปร์บราซิลตุรกีเวียดนามแอฟริกาใต้โอ้โหเพียบนะครับมีฟิลิปปินส์ด้วยเนาะแต่ไม่มีไทยนะอันนี้นะครับผมก็ สำหรับการ ทำแบบสำรวจนี้นะครับผมก็คือถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ ในเรื่องของคริปโตเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้นะครับเราๆ 37% เนาะอย่างที่บอกไปว่าอยากที่จะให้ถูกต้องตามกฎหมายในประเทศของตัวเองถูกต้องไหมแต่ก็ยังเป็นส่วนที่ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งส่วนที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือเป็นกลางในเรื่องนี้หรือว่าอาจที่จะ no comment ในเรื่องนี้นะครับกว่า 43% เนาะแล้วก็มีเพียง 18% เท่านั้นที่บอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรามองในแง่ของว่ามัน early มากๆนะครับหรือว่าคนส่วนใหญ่ยังเป็นกลางหรือว่ายังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักละกันในแง่ของ cryptocurrency อาจจะเป็นช่วงนี้ที่ มันลงค่อนข้างนานแล้วหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งถ้าเราเข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเขาได้บอกนะว่า หลังจากที่เกิดโควิดนะครับผมก็ได้มีมุมมองเนาะสำหรับแนวโน้ม ในการชำระเงินหรือว่าในการที่จะเปลี่ยนแบบ cash หรือว่าเงินสดไปเป็น เงินสกุลดิจิตอลเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมอย่างไทยเองเราก็ใช้แอปสแกน QR Code กันเป็นว่าเล่นเลยถูกต้องไหมครับซึ่ง หลายๆประเทศก็คิดแบบนั้นเหมือนกันซึ่งก็โควิดถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่มาผลักดันในเรื่องของการไม่จับเงินสดด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับผมจากข้อมูลของ YouGov เนาะเป็นงานวิจัยนะครับเขาได้บอกว่า 30% ของชาวอเมริกานะครับอยากที่จะเห็น Bitcoin ถูกกฎหมายในประเทศของตัวเองนะครับแล้วก็ ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่อายุ 55 ปีขึ้นไปค่อนข้างต่อต้านอยู่พอสมควรนะครับผมสำหรับในเรื่องของ Bitcoin เนาะแล้วก็ผู้ชายที่อายุ 25-34 ปีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบ สำหรับ Bitcoin นะฮะก็ถือว่าผู้หญิงยังไม่ค่อยชื่นชอบมากมายนักนะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อาจที่จะมีอายุเยอะๆจะไม่ชอบหนักเลยนะครับผมซึ่งก็เข้าใจได้นะอันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูข้อมูลถัดไปนะครับขอคั่นด้วยผู้สนับสนุนรายการอย่าง Bond Street กันก่อนเลยนะครับ
คลิปวิดีโอนี้นะครับสปอนเซอร์โดย Bond Street นะครับซึ่งทาง Bond Street เนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าเครื่องขุด Bitcoin นะครับสามารถที่จะเป็นหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการที่จะลงทุนในเรื่องที่เกี่ยวกับ cryptocurrency อย่างการขุดเหมือง Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางบริษัทมีเครื่องขุด Antminer นะครับ S19 Pro Plus Hydro เนาะซึ่งถือว่าเป็นรุ่นล่าสุดเลยนะครับเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่าอยากที่จะสอบถามเพิ่มเติมสามารถที่จะกดดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะยังไงเข้าไปดูได้นะครับ
ต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทาง Binance กันบ้างนะครับหรือว่าเหรียญเค้กนั่นเองเนาะก็ล่าสุดถือว่ามีข่าวดีนะครับซึ่ง Binance Lab นะครับทำการซื้อโทเค็นไปเนาะแต่ถ้าผมเข้าไปดูข้อมูลเนี่ยยังไม่รู้ว่าซื้อไปเท่าไหร่นะครับแต่พอมีข่าวนี้ออกมาก็เลยทำให้เหรียญเค้กเกิดความคึกคักขึ้นมาอยู่พอสมควรนะฮะก็เลยดูว่า ทาง Binance Venture Capital เนี่ยก็เข้าไปลงทุนในโปรเจกต์ Pancake นั่นเองนะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าเขาเป็นเจ้าของเดียวกันซะอีกนะฮะซึ่งก็ อันนี้ไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าก็คงมีความสนิทชิดเชื้ออยู่ใกล้เคียงกันหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันพอสมควรนะเพราะว่าถ้าใครจำกันได้ในปีที่แล้วเนาะที่ เป็น DeFi Summer ถูกต้องไหมหรือว่ามีการใช้งาน DeFi ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะ Binance Smart Chain นะครับที่โอเค ตอนนั้นมาใหม่ๆเนาะแล้วก็ค่าแก๊สที่ถูก แล้วก็ทำธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างเร็วนะครับ ก็เลยจะทำให้คนเข้าไปทำฟาร์มอะไรค่อนข้างเยอะเนาะซึ่ง Pancake ก็ถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีตัวดัง ใน chain Binance นั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ข้อมูลของบทสัมภาษณ์ของคุณบิลแคนกันบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็น Head of Binance Lab เนาะเขาก็ได้พูดถึงนะครับว่า Pancake Swap เนี่ยถือว่าเป็นผู้นำนะครับผมในด้านของการพัฒนาเลยนะครับผมในตัว Binance Smart Chain เนาะแล้วก็ทางBinance Lab นะครับก็เตรียมที่จะ support อย่างเต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็ ต้องการที่จะผลักดันในส่วนของตัว Decentralized Exchange ด้วยนั่นเอง ซึ่งถ้าใครจำบทสัมภาษณ์ของพี่ตีซีซี่ก่อนหน้านี้กันได้นะครับ ที่เขาบอกว่า ในส่วนของตัว BNB Chain หรือว่า Binance Smart Chain หรือว่า BSC เนี่ยที่ได้เปลี่ยนชื่อเนี่ย เขามองว่ามันใหญ่กว่า Binance.com เสียอีกนะครับ ก็เลยดูว่าเขามองว่า Blockchain หรือว่าตัว Chain Binance เนี่ยมันจะใหญ่มากๆนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องรอดูเนาะว่าเขาจะ support ในส่วนของตัว DeFi บน Binance ให้มันเกิด ขึ้น หรือว่ามีการใช้งานเพิ่มมากขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องรอจับตา กันดูนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้เนาะ ทาง Binance นะครับผมก็ได้เปิดในส่วนของตัวมินิโปรแกรมก็คือเราสามารถได้ใช้แอปมือถือของเราได้นี่แหละสำหรับตัว Binance เนาะแต่เป็นกึ่งๆแบบ DeFi อ่ะก็คือเราไม่จำเป็นต้อง KYC หรือว่าอะไรแล้วนะครับผมก็สามารถทำได้ผ่านทางมินิโปรแกรม ของทาง Binance นั่นเอง ซึ่งก็ integrate กับทาง Pancake Swap แล้วด้วยก่อนในก่อนหน้านี้เนาะอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางข่าวของ I Learn A Lot ด้วยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมทาง Binance ก็ เคยได้ไปจับมือนะครับผมกับทาง Alchemy Pay เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งบริษัทในเรื่องของการทำ Payment นั่นเอง ซึ่งถ้าใครจำก็ได้ในปีที่แล้วนะช่วงสิงหานะครับ ซึ่งในขณะนี้ Alchemy Pay นะครับ ก็เตรียมที่จะปล่อยแล้วนะครับผมสำหรับ Product ที่โอเคหลายคนก็รอนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือเขาทำในเรื่องเกี่ยวกับ สามารถที่จะให้เราใช้บัตรเครดิต หรือว่าให้เราใช้เงิน โลกของเรานี่แหละนะครับผมเอาเข้าไปสู่โลกบล็อกเชนได้อย่างง่ายขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปผ่าน Exchange นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่มีโอกาสที่จะมาขับเคลื่อนตัว DeFi นะครับก็ต้องรอดูว่า Product ของ Alchemy Pay เนี้ยจะออกมายังไง ซึ่งถ้าออกมาเนี่ยก็สามารถที่จะให้เราใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต ในการซื้อคริปโตอะไรต่างๆ ในโลกของ DeFi ได้โดยตรงเลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ น่าจับตามองเหมือนกันนะครับบอกว่า support กว่า 100 Fiat Currency เลยนั่นเองนะครับผมซึ่ง ทางAlchemy Pay นะครับเขาก็บอกนะว่าน่าที่จะเสร็จราวๆสัก เนี่ย Q3 Q4 ปีนี้นะครับผมซึ่งก็ต้องรอดูว่าจะ เสร็จแบบนั้นหรือเปล่าก็จับตากันดูนะ ปีที่แล้วเรายังไม่มีแบบนี้เนาะปีนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ อีกหนึ่งเอาคอยที่โอ้โหแข็งมากนะสำหรับ Tron นะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวที่ ราคาไม่ค่อยลงนะครับเรียกได้ว่า MACD ก็อยู่เหนือศูนย์มาเสมอเลยนะครับผมสำหรับเหรียญ Tron เนาะก็ ล่าสุดนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะก็คือ stablecoin ของเขาหรือว่า USDD เนี่ย หรือว่าที่เหมือน Luna เลยเนี่ยนะครับหรือว่า UST เลยเนี่ยตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะ มีในส่วนของตัว collateral นะครับหรือว่าหลักประกันเนี่ย ปาเข้าไปกว่า 220 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็มีในส่วนของ Bitcoin นะครับผม UST ขออภัย USDT แล้วก็เหรียญ Tron ที่ back stablecoin นี้อยู่ก็ถือว่าค่อนข้าง ใช้ได้อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาก็ได้บอกนะฮะว่า stablecoin อย่าง USDD นะครับตอนนี้เห็นไหม โอ้โห collateral อยู่ที่ 200%ก็ถือว่า คือถ้าเราเปรียบเทียบเนาะก็คือ เขาก็บอกนะครับ USDD อยู่ที่ 200% DAI อยู่ที่ 120% USDT ก็คือ 100% ถูกต้องไหมก็คือ มี1 1ต่อ1อ่ะพูดง่ายๆนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ 100% 100%อันนี้เขาก็พยายามที่จะสื่อให้เห็นว่า USDD ของเขาเนี่ยมีหลักประกันค่อนข้างเยอะนะกว่า 200%เนี่ยถ้าเทียบกับเจ้าอื่นอยู่แค่ราวๆ 100%เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งการ PR ของเขาแล้วกันเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับว่า มันจะเป็น หรือว่ามันจะแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนอันนี้ผมก็คงตอบไม่ได้นะครับผมซึ่งถ้าเรา ดูเนาะก็มี บิตคอยนะครับผม 14,000 บิตคอย USDT 200 กว่าล้านเหรียญนะครับแล้วก็ Tron ราวๆ 2,000 ล้านเหรียญ Tron นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าเหรียญนี้จะเกิด มากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็มีการ burn อะไรคล้ายๆกับ UST นั่นแหละก็เลยดูว่าตามๆกันไปพูดตาม หมายถึงว่าวิธีการทำงานเนาะแต่เรื่องของ การ success หรือว่าความสำเร็จเนี่ยอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็หลังจากที่ UST มีปัญหาไป USDD ก็มาเลยนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆก็ถือว่าช่วงนี้เหรียญ Tron เนี่ยเป็น ช่วงที่ความนิยมค่อนข้างเยอะแล้วกันเนาะซึ่งหลายคนก็เก็งแหละว่าการ burn Tron สำหรับตัว Stablecoin สำหรับตัว USDD เนี่ย น่าที่จะทำให้เหรียญราคาเติบโตนั่นเองอันนี้หลายคนคาดการณ์เนาะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับผมแล้วก็ล่าสุดทาง Bitkub ก็ได้ list สำหรับตัวเหรียญ Tron แล้วนั่นเองนะครับผมก็ศึกษากันดูแล้วกันเนาะคลิปวิดีโอนี้ผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนนะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณศึกษาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของกาล่ากันบ้างนะครับล่าสุดถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะก็คือ เกมนะครับผมที่ชื่อว่า Grid อันนี้ GRIT นะ Grid นะครับซึ่งล่าสุดเตรียมที่จะ โอ้โหอยู่บน Epic นะครับผมเกม แล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งค่ายเกมยักษ์ใหญ่เจ้าดังเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมแรกเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นเกมแรกที่ เป็นเกมเว็บ3อ่ะหรือว่าเป็น NFT นี่แหละนะครับที่เราเห็นกันเนี่ยเนาะ ได้เข้าไป list อยู่ในกระดานที่มันเป็น global อ่ะหรือว่าเกมที่แบบที่ไม่ได้เป็นเว็บ3อะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกแล้วก็ โอ้เป็น green flag มากๆสำหรับ กาล่านั่นเองนะซึ่งก็ จะต้องรอจับตานะครับผมว่าเกมนี้จะได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งก็เป็นแนวคาวบอยนะเห็นไหม ก็ถือว่าต้องรอดูนะครับผมรอดูเขาบอกเร็วๆนี้นะ ที่กำลังจะมานะครับอารมณ์นี่มันคล้ายๆกับ Westworld เลยนะครับผม Westworld นะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ต้องไปดูนะครับ Westworld มันมากๆนะครับผมโอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รวบรวมกันมาในวันนี้นะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ